ฮัลโหล มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ เราจะมาทานอะไรกัน
อัน MK
ทาน MK เราไม่ได้ เราไม่ได้ทานนานมากแล้วเนาะ นานมากแล้ว แล้วก็เราจะมาตามรีวิวขนมหวานด้วยนะคะ วัตถุประสงค์ที่เขา
โยโย่
ออกขนมหวานใหม่ เราก็เลยจะมาลอง ตอนนี้จอดรถก่อน เจอกันในร้าน มื้อนี้นะคะเราสั่งเซตแจ่วฮ้อนมา ถาดนี้ก็จะเป็นผักของชุดแจ่วฮ้อนนะคะ มาแล้วนะคะ เมนูที่เราตามรีวิวมาเพื่อการนี้เลยนะคะสำหรับการมาทาน MK ในมื้อนี้ จานแรกนะคะจะเป็นสาคูทูโทนค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นปังมันม่วง dip สังขยา เมนูต่อมานะคะ เป็นปังช็อก dip โอวัลติน และเมนูสุดท้ายนะคะที่รอคอยก็คือโก๋กรอบสังขยามะพร้าวอ่อน